เอาละครับคุณผู้ฟังกลุ่มลับเขมรลุกฮือ เมื่อร่างทหารกลายเป็นภาพ เอ ไอ แต่แม่รอติดต่อลูกทหารไม่ได้รอเก้องานนี้ฮุนเซนปิดข่าวไม่อยู่แล้วครับ รัฐบาลพนมเปญพยายามปิดข่าว แต่กลุ่มลับในเทเลแกรมกำลังเดือดพล่าน และอีกเรื่องที่สมรังสีออกมาแฉให้ชาวกัมพูชาได้รับรู้กันว่าไทยเรายึดดินแดนได้เกือบทั้งหมดปลุกกระแสชาวเขมรแต่สมรังสีก็ไม่วายฟ้องศาล ไอ ซี ซี เรียกได้ว่าสมรังสีนี่ก็ไม่แพ้ฮุนเซนเลยล่ะครับ
อือหือ
มาเข้าเรื่องกันเลยครับ สงคราม ยี่สิบเอ็ด วันที่ผ่านมา ช่วงวันที่ แปด ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชายแดนไทยกัมพูชา เดือดระอุ มีการปะทะกันหนักหน่วง แต่สุดท้ายก็มีข้อตกลงหยุดยิงออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เวลาเที่ยงตรง ซึ่งดูเหมือนจะจบสวยใช่ไหม มีการปล่อยตัวทหาร สิบแปด นายกลับบ้าน มีการจัดงานต้อนรับใหญ่โต แต่ในขณะที่สื่อเขมรฉายภาพความสุขวีรบุรุษกลับบ้าน อีกมุมหนึ่งในโลกออนไลน์ มันคือหนังคนละม้วนเลย
เป็นยังไงคะ
ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจคัดข่าวครับเขาบอกว่ามีเพจข่าวใต้ดินและกลุ่มคนในเขมรเขาออกมาแฉว่าไอ้ภาพศพทหารเกลื่อนทุ่งที่เห็นว่อนเน็ตนะรัฐบาลบอกว่าเป็นภาพ เอ ไอ แต่แม่ๆที่รอลูกชายโทรกลับบ้านกลับติดต่อไม่ได้เลย หายไปทั้งกองร้อย มันก็เลยเกิดคำถามว่าตกลงลูกฉันตายจริง หรือแค่ไฟล์คอมพิวเตอร์หายไป แถมยังมีเรื่องกลิ่นเหม็นเน่า เรื่องฝูงแร้งบินว่อนที่ชาวบ้านฝั่งไทยเราเห็นกันจะจะอีกนี่แหละคือประเด็น ทุ่งสังหาร สองพันยี่สิบห้า จิตใจฮุนเซนนี่สุดจริงครับกล้าบอกแม่ที่กำลังร้องไห้ว่าภาพศพลูกชายเกลื่อนทุ่งเป็นแค่ภาพ เอ ไอ ทั้งที่ความจริงลูกเขาหายเงียบไปกันทั้งกองร้อย
อือหือ
คำถามนี้สะเทือนใจทีเดียว ต้องบอกว่าฮุนเซนตอนนี้หลังชนฝา คือถ้าเขายอมรับว่าใช่ทหารเราตายเกลื่อนป่า แผนการรบเราล้มเหลว รัฐบาลพังทันที การใช้คำว่า เอ ไอ หรือภาพปลอม มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวที่ง่ายที่สุดในยุคนี้ ใครๆก็อ้างได้ว่า อ๋อ นี่มัน fake news เพื่ออะไร เพื่อซื้อเวลาได้ครับ
ซื้อเวลาเพื่อให้คนลืมเหรอคะ
ใช่ครับ และเพื่อรักษาหน้าตาของกองทัพด้วย ลองนึกภาพดูนะ ถ้าแม่แม่รู้ว่าลูกตายจริง จะเกิดการประท้วง จะเกิดความโกลาหล แต่ถ้าบอกว่าใจเย็นๆ นั่นภาพปลอม ลูกคุณอาจจะแค่แบตหมด หรือหลบภัยอยู่ มันลดอุณหภูมิความเดือดดาลได้ชั่วคราว แต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่เลือดเย็นมาก การที่ลูกโทรไม่ติดพร้อมกันทั้งกองร้อย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในทางทหารมันแปลได้อย่างเดียวคือ ละลายทั้งหน่วย แต่ฮุนเซนเลือกที่จะขังความจริงไว้ในกรงขังที่ชื่อว่า เอ ไอ เพื่อให้เก้าอี้ตัวเองยังตั้งอยู่ได้
คนเป็นแม่คงจุกอกน่าดูเลยนะคะ เจอเรื่องแบบนี้
ใช่ไหมล่ะครับ ส่วนเรื่องการจัดงานเชิดชูเกียรติวีรบุรุษ สิบแปด นายอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นเพียงฉากบังหน้าเพื่อกลบกลิ่นศพของทหารเกณฑ์อีกนับร้อยที่ถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยกลางป่า คือในทางจิตวิทยาเนี่ย เวลาคนเราทำของหายร้อยชิ้น แต่หาเจอ สิบแปด ชิ้น เราจะทำยังไงให้คนไม่ด่า เราก็ต้องจัดงานฉลองใหญ่โตให้กับ สิบแปด ชิ้นที่หาเจอใช่ไหมล่ะครับ ให้แสงไฟสปอตไลท์มันส่องไปที่วีรบุรุษ สิบแปด นายนี้ ให้ภาพการกอดกัน การร้องไห้ด้วยความดีใจ กลบเรื่องของคนอีกเป็นร้อยที่ไม่มีโอกาสได้กลับมา
อ่
คือเขาต้องการสร้างภาพจำใหม่ว่ารัฐบาลไม่ทิ้งใคร เราพาวีรบุรุษกลับบ้านได้ แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ ทหารเกณฑ์เด็กๆ อีกนับร้อยชีวิตที่ถูกทิ้งไว้ในป่าแถวแถวๆเนิน ห้าร้อย เนิน สามสองสาม หรือแถวช่องอานม้าเนี่ยไม่มีใครพูดถึง พวกเขาถูกทำให้เป็นบุคคลสูญหาย หรือไม่ก็ถูกนับรวมเป็นว่าภาพ เอ ไอ ไปซะงั้น การจัดงานนี้มันคือมหรสพกลบความตายชัดๆ เป็นยุทธวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของเขมร
แต่ความจริงมันก็คือความจริงนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วถ้าหน่วยความมั่นคงเขามั่นใจนักหนาว่าภาพความสูญเสียเป็นของปลอมฝูงแร้งบินวน และกลิ่นเหม็นเน่าที่ชาวบ้านฝั่งไทยสัมผัสได้ ซึ่งเทคโนโลยี เอ ไอ ไม่มีวันสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ นี่แหละครับคือจุดตายของข้ออ้างเรื่อง เอ ไอ เพราะ เอ ไอ มันสร้างภาพได้ สร้างเสียงได้ แต่มันสร้างกลิ่นไม่ได้ โดยกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยมาตามลมเนี่ย ลมมันพัดจากเขมรมาไทยนะ ชาวบ้านแถวจันทบุรี ตราดหรืออุบลที่อยู่ติดชายแดนเขาได้กลิ่นกันจริง ๆ และไอ้ฝูงแร้งฝูงอีกาที่บินวนเนี่ย สัตว์พวกนี้มันมีสัญชาตญาณ คือมันบินวนเหนือซากศพที่กำลังเน่านั่นเอง
แล้วรัฐบาลเขาตอบเรื่องนี้ยังไงคะ
โอ้โห เขาไม่ตอบ เขาเลือกที่จะเงียบกริบในประเด็นนี้ หรือไม่ก็อาจจะอ้างข้างๆคูๆว่าเป็นกลิ่นซากสัตว์ป่าตาย หรือกลิ่นขยะ แต่ในความเป็นจริง รายงานจากพื้นที่บอกว่ากลิ่นมันรุนแรงและเป็นวงกว้างมาก ซึ่งมันสอดคล้องกับข่าวลือใน TikTok ฝั่งล้วนที่บอกว่ามีการปล่อยให้ศพหายไปกับป่า เพื่อคุมตัวเลขความสูญเสีย มันเป็นวิธีอำพรางศพแบบธรรมชาติที่โหดร้ายที่สุด คือปล่อยให้ธรรมชาติจัดการย่อยสลายไปเอง แล้วค่อยมาบอกที่หลังว่าหาไม่เจอ ต้องบอกว่าอำมหิตจริง ๆ ครับ
น่ากลัวมากค่ะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องความแค้นในกลุ่มลับเทเลแกรมที่จะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ที่รุนแรง จนทำให้เก้าอี้ฮุนเซนสั่นคลอนจากการลุกฮือของครอบครัวทหารที่ถูกปิดหูปิดตา ต้องบอกว่าเป็นไปได้สูงมากว่านี่คือสิ่งที่น่ากลัวมาก เพราะในกลุ่มเทเลแกรมอย่างกลุ่ม The Missing สองพันยี่สิบห้า หรือกลุ่มของนายพันพนาเนี่ยมันคือศูนย์รวมความจริงที่รัฐคุมไม่ได้ ที่พ่อแม่พี่น้องเขาส่งรูปศพที่รัฐบอกว่าปลอมมาเทียบกับรูปลูกหลานตัวเอง แล้วมันตรงกัน ซึ่งความเจ็บปวดมันจะเปลี่ยนเป็นความแค้น คือตอนแรกมันจะระเบิดในใจก่อนครับ แล้วพอสะสมมากๆ มันจะระเบิดออกมาเป็นการดื้อแพ่งทหารเกณฑ์รุ่นใหม่จะไม่ยอมรอแม่จะไม่ยอมส่งลูกไปตาย และที่สำคัญที่สุดคือ ความเสื่อมศรัทธา เมื่อคนเลิกเชื่อรัฐบาล สันติภาพที่สร้างด้วยการปิดปากมันจะพังลงมา ยิ่งถ้ากลุ่มฝ่ายค้านอย่างนายสมรังสีเข้ามาผสมโรง ผมบอกเลยว่าเก้าอี้ฮุนเซนที่ว่าแข็งแกร่งก็อาจจะขาหักได้เพราะน้ำตาแม่ๆนี่แหละ ซึ่งมันคือระเบิดเวลาที่ถอดสลักแล้ว รอแค่เวลาตูมเท่านั้นเองครับ
ก็จริงนะคะ
และต้องบอกว่ารัฐบาลเขมรเขาเลือกทิ้งหัวอกคนเป็นแม่ และเลือกหน้าตาตัวเอง เลือกความอยู่รอดของระบบอำนาจมากกว่าหัวใจของประชาชน การที่ปล่อยให้ผู้เป็นแม่รอเก้อปล่อยให้ศพเน่าเปื่อยโดยไม่เก็บกู้ เพียงเพราะไม่อยากให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตมันพุ่งสูงจนดูว่าแพ้สงคราม มันคือการกระทำที่เลือดเย็นที่สุด เขาเลือกที่จะให้คนเป็นแม่ร้องไห้ ดีกว่าตัวเองต้องก้มหัวยอมรับความจริงบนเวทีแถลงข่าว นี่คือสัจธรรมของอำนาจนิยมเขมรที่ชาตินิยมบังตาจนมองไม่เห็นความเป็นคน
แล้วตัวเลขทหารเขมรที่เสียชีวิตจากการปะทะที่ผ่านมา คาดว่ากี่พันคนคะ
ถ้าเอาตัวเลขทางการนะ รัฐบาลเขาบอกว่าเสียน้อยมากหรือแทบจะไม่มี มีแค่หลักสิบต้นๆที่ยอมรับ แต่ถ้าเอาตัวเลขไม่เป็นทางการที่นักวิเคราะห์ประเมินจากความรุนแรงของอาวุธ ทั้งปืนใหญ่ ทั้งการทิ้งระเบิดของ เอฟ สิบหก ของไทยเราและระยะเวลาปะทะที่ยาวนานเกือบ ยี่สิบ วันเนี่ย ตัวเลขผู้เสียชีวิตและสูญหาย น่าจะแตะหลักหลายร้อยจนถึงเกือบพันได้เลย ไม่ถึงขนาดหลายพันคนหรอกครับ เพราะทหารเขาก็หนีเข้าป่าเก่ง แต่หลักร้อยปลายๆเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก โดยเฉพาะในจุดที่โดนถล่มหนักๆอย่างตาเมือนทมและตาควายที่เงียบหายไปทั้งกองร้อยนั่นคือตัวเลขจริงครับ
อือหือ
ทีนี้เรามาเรื่องสันติภาพจอมปลอมกันบ้างครับ ผมว่าเรื่องนี้ก็ดราม่าไม่แพ้กัน เพราะมันเกี่ยวกับผืนแผ่นดิน เพราะขณะที่รัฐบาลตระกูลฮุนพยายามปิดข่าวแต่สมรังสีกับแฉว่าปราสาทตาเมื่อนทมตาควาย และพื้นที่ยุทธศาสตร์กว่า สิบหก จุดตกอยู่ในวงล้อมลวดหนามของไทยไปแล้ว สรุปแล้วถ้ามองในมุมของนายสมรังสีเขาชี้หน้าด่าเลยว่าเนี่ยนี่คือการขายชาติแบบเนียนๆ เพราะอะไร เพราะในข้อตกลงหยุดยิง สิบหก ข้อเนี่ยมันระบุว่าให้กองกำลังหยุดอยู่ณที่ตั้งปัจจุบัน และปัจจุบันฐานชายเรายืนอยู่ไหนล่ะ เราก็ยืนอยู่หน้าบ้านเขา เรายืนล้อมปราสาทตาเมื่อนทมปราสาทตาควายไว้หมดแล้วไงล่ะครับ
ค่ะ
และไอการเซ็นสัญญาว่าโอเคหยุดตรงนี้ห้ามขยับก็เท่ากับยอมรับไกลๆในทางปฏิบัติเขมรเขาเสียดินแดนชั่วคราวที่อาจกลายเป็นถาวร แต่รัฐบาลเขาต้องบอกว่ารักษาเกียรติ เพราะอย่างน้อยก็ได้ทหารคืนมา สิบแปด คน และหยุดไม่ให้โดนถล่มไปมากกว่านี้ แต่การที่ชาวบ้านโอดครวญว่ากลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะติดรั้วทหารไทยเป็นหลักฐานชั้นดีที่สมรังสีใช้ตบหน้าฮุนเซน ว่าเสียดินแดนถาวรไปแล้ว
อ่า
เพราะโฆษณาชวนเชื่อมันสร้างภาพได้แต่มันสร้างรั้วลวดหนามไม่ได้ รั้วลวดหนามที่ชาวบ้านเจอเนี่ยมันของจริง จับแล้วเจ็บจริง เข้าบ้านไม่ได้จริง นี่ชัดเจนที่สุดว่าพื้นที่ตรงนั้นไทยคุมอยู่ การที่สมรังสีหยิบเรื่องนี้มาพูดมันไม่ใช่แค่การใส่ร้าย แต่มันคือการเอาความจริงที่เจ็บปวดของชาวบ้าน มาขยายแผลให้รัฐบาลเขมรเลือดสาดถ้าไม่เสียดินแดนจริงทำไมชาวบ้านกลับไปที่ตัวเองไม่ได้ล่ะ นั่นเพราะคำตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่รัฐบาลกัมพูชาเอกราช ยี่สิบสาม ตุลาคมของสมรังสีจะเอาสถานะอะไรไปฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในเมื่อเป็นเพียงกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเนี่ยครับ อันนี้ต้องมองเกมให้ขาด เพราะมันคือเกมการเมือง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะในทางกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยคนที่จะฟ้อง ไอ ซี ซี ได้ต้องเป็นรัฐ หรือไม่ก็ต้องให้คณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ส่งเรื่องไป ส่วนกลุ่มของสมรังสีเป็นแค่รัฐบาลพลัดถิ่นหรือกลุ่มฝ่ายค้านที่ตั้งขึ้นมาเองในฝรั่งเศส ไม่มีสถานะเป็นรัฐตามกฎหมาย จะเดินดุ้มๆไปฟ้องศาลโลกเนี่ยศาลเขาไม่รับฟ้องง่ายๆครับ
อ่า
แต่ว่าที่เขาทำเนี่ยต้องบอกว่าก็เพื่อสร้าง